กับสวัสดีเหล่านักเตะแข้งสายฟ้าทุกท่าน พบกับผมแอดมิน Poon Siemen กับในเกม Inazuma Eleven SD นะครับ วันนี้ก็จะมาเฉลยด่านลับอีกด่านหนึ่งนะ เพราะว่า ด่านฮาโลวีนเนี่ยมันมี 9 ด่านปกติใช่ไหม แล้วก็มี ด่านลับอยู่อีก 3 ด่านนะ ซึ่งผมอีกด่านหนึ่งยังไม่ได้ปลดไง เพราะผมยังไม่รู้ว่ามันให้ทำอะไรนะ และในตอนนี้เรารู้แล้วว่าไอ้ด่านลับตรงเนี้ยให้ทำอะไร ก็คือให้ส่งบอล4ครั้งนะ ก็คือต้องเล่นด่านที่3เนี่ย แล้วก็ส่งบอลให้ครบ ส่งบอลให้เกิน4ครั้งแค่นั้นแหละ ก็จะได้แล้ว แล้วเราก็จะไปเล่นด่านลับด่านที่3กัน ก็4แต้มขึ้นไป ส่งบอล4ครั้ง ใช้ธรรมตาย3ครั้ง ก็ได้อยู่นะ เล่นเลยแล้วกัน 4แต้มขึ้นไป ส่งบอล4ครั้ง ธรรมตาย3ครั้ง ก็ได้อยู่ ทำไมตายยังไงก็เกินอยู่แล้ว ส่วนบอลก็ 1 2 ได้อยู่ 1 2 ถ้าไม่ตายก็ใช้1ครั้งไปแล้ว ก็เหลืออีก2ครั้ง ก็เตะกลับได้อยู่ โอ้ ติดคิลุงด้วย เยี่ยมไปเลย ทางเกมมีการประกาศอีเวนต์ใหม่นะครับ อีเวนต์ในวันที่ 25 เนี่ย วันที่ 25 ตุลาคมเนี่ย เขาประกาศว่า จะมีอีเวนต์เพิ่มเข้ามาอีกนะ ก็จะเป็นการลุกรานของ Dark Angel นะ การลุกรานของ Dark Angel ก็คือทีมนางฟ้าซาตานนั่นแหละ นางฟ้าปีศาจอะไรสักอย่างนะ ซึ่งจะอยู่ในภาค Inazuma Eleven ซีซั่นที่ 3 นะ ที่เป็นช่วงแข่งบอลโลกนั่นแหละ หรือถ้าเป็นในแอนิเมชันเรียกว่า Football Frontier International ป่ะ นั่นแหละ แล้ว ถามว่าอีเวนต์มันก็น่าสนใจแหละนะ แต่ผมคิดว่าตู้ไม่น่าเพิ่มหรอก ตู้อาจจะเป็นฮาโลวีน2มากกว่า แล้วก็ไอตัวละครอย่าง นิชิคังเงะไอนิอะไรนะ นิชิคังเงะถูกแล้ว นิชิคังเงะอาจจะมีเพิ่ม skill 3 skill แหละเหมือนเดิมก็คือแต่ต้องมี skill หนึ่งอะที่เป็นการเผาไหม้ แล้วก็ไม่ก็ติดแช่แข็ง ส่วนใหญ่ห้ามแช่แข็งเนี่ยจะไปอยู่ฝั่งประตูมากกว่า ส่วนห้ามเผาไหม้เนี่ยจะไปอยู่ตำแหน่งพวก มิดฟิลด์กองหน้า กองหลังอะไรแบบเนี้ย แต่กองหลังไม่ค่อยมีนะการเผาไหม้เพราะว่า ไอ้ตำแหน่ง2ตำแหน่งเนี่ยกองหลังกับประตูอ่ะส่วนใหญ่จะเป็น skill ห้ามแช่แข็งเพราะว่า ถ้าสองตำแหน่งนี้โดนแช่แข็งก็คือจบเลยนะ โดนแช่ปุ๊บก็กันนั้นไม่มีใครกันประตูก็ยิงเข้าฟรีๆ แล้วก็พอต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็จะมีอีเวนต์ Ranking Battle นะ อีเวนต์ Ranking Battle ก็คือ เป็นอีเวนต์ที่เราต้องไปแข่งกับ ผู้เล่นคนอื่นเนี่ยเพื่อแย่งชิงเหรียญทั้ง5เหรียญนะหรือ key item ทั้ง5อย่างเนี่ยแหละ แล้วก็ไปสู้กับDark Angel Palace อันเนี้ยคืองงว่า Dark Angel อันเนี้ย มันจะไปต่างกับ Dark Angel อีเวนต์ลุกลามตรงไหน ก็ยังไม่รู้เนาะเพราะว่าเขาแค่บอกชื่ออีเวนต์เฉยๆแล้วก็บอกแค่วัน ส่วน จะพูดถึงอะไรเนาะลืมเลย แล้วก็ปลายเดือนอ่ะเขาบอกว่ามีการลุกลาม2อย่างเลยก็จะมี ทีม The Chaos ที่มีเบิร์นกับกาเซลอ่ะแล้วก็ Dark Angel อีกรอบหนึ่ง ไม่คิดเลยว่าอีเวนต์สุดท้ายจะเป็น Dark Angel นะ <laughs> แต่สิ่งที่ผมสนใจก็คือตู้ต้นเดือนเนี่ย ก็จะเป็นน่าจะเป็นตู้ใครสักคนเนี่ยแหละที่เป็น อาจจะเป็นตู้ดาร์เอนเจิลก็ได้นะ แต่อาจจะเป็นตู้ นักกีฬาจากไอ้นี่มากกว่า Inazuma Eleven Football Frontier International อ่ะ ถ้าเป็นพวกทีมบอลโลกตอนนี้ขาดใครอ่ะ ก็ เอ็ดเวิร์ดลงแล้ว ฟิเดโอก็ลงไปแล้ว ก็อาจจะเหลือกลุ่มบอลโลกไอ้พวกกองหลังอ่ะ แล้วก็ ใครวะ ล็อกโคโค่ ในล็อกโคโค่ เป็นล็อกโคโค่มันเล่น2ตำแหน่งอะดิล็อกโคโค่เล่น2ตำแหน่งคือกองหน้า1ตัว แล้วก็มี ประตู คือแอบคิดว่าถ้าเอนโด ผู้ใหญ่มาก็อาจจะดีนะ แต่คงไม่ใช่แล้ว อาจจะเป็นเอนโดนี่เอนโดฟุตบอลโลกมากกว่า เอนโดที่มีท่าอะไรนะ ฝ่ามือเทวะ น่าจะใช่ ไม่ก็ ไอ้ท่าของญี่ปุ่นมันเรียก God Catching แต่ว่าถ้าเป็นภาษาไทยเราเรียกฝ่ามือเทวะ ต่อไปก็ ตอนนี้เราก็ยังสนุกในการดาวตู้เหมือนเดิม คือหลายคนในตอนนี้ ก็คือหมดอารมณ์เล่นแหละ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นก็เหมือนกันแหละ หมดอารมณ์เล่นเหมือนกัน แต่ว่า ผมก็ไม่อยากทำอะไรค้างๆคาๆนะ ก็ในเมื่อเล่นเกมนี้แล้วก็เล่นให้ไปสุดจนกว่าเกมจะปิดอ่ะ โอเค เขาใช้ทำไมตายไปแล้วเลยเต็ม โอเวอร์ไดไม่ได้ ไม่เป็นไร คือการทำ overdrive เนี่ยมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะ เพราะว่าถ้า TP ไม่พอทั้งสองฝั่งอ่ะ มันจะใช้ไม่ได้นะ ถึงต่อให้ อีกคนนึงเนี่ย ไม่ได้ใช้ TP ก็เถอะ แต่มันกำหนดไว้ไง ว่า ทั้งคู่สภาพอยู่พร้อมกันไหม ถ้าไม่พร้อมก็ใช้ไม่ได้ เนี่ยอย่าง TP ตัวฟุโดเนี่ยมันเหลือน้อยไงเลยใช้ไม่ได้ เหลืออีก10วินะครับ จริงๆ เรื่องอีเวนต์ Dark Angel น่ะผมคิดไว้แล้วว่ามันต้องมีแหละ เพราะว่ามันมี key item หลุดออกมาที่เป็นรองเท้าของ Dark Angel กับถุงมืออ่ะ อันนี้ผมจำได้เลย แล้วก็จะมีสร้อย แสงสว่างกับสร้อยมืดมันก็เลยเดาได้ว่าทีมนี้อาจจะมาตอนมันจะอยู่ในหน้าเว็บ Official อ่ะที่ว่าเนี่ย นี่คือระบบอะไรนะ สวมใส่ไอเทมนักกีฬา แล้วมันมีไอเทมหลุดมาเป็น ไอเทมของพวกกาเซล แล้วก็พวก Dark Angel ก็เลยรู้ว่าลูกลามันต้องมาแหละ แต่ไม่รู้จะมาตอนไหน จริงๆควรจะมาเร็วกว่านี้นะ มาเร็วก่อนเกมปิด มันก็มาเร็วก่อนเกมปิดแหละ แต่มันน่าจะมาเร็วสักเดือน2เดือน อ่ะ เราก็ทำ quest ครบแล้วนะ part แรก เราก็เหลือแค่เล่น part ที่2นะ ซึ่ง มันอีเวนต์อ่ะ มันจะแบ่งอยู่ part แรกคือ เล่นด่านให้ครบ12ด่านนะ ก็คือให้ได้36ดาวนั่นแหละ แล้วก็มีด่านลับอีก อ่ะ เล่นด่านให้ครบ ด่านปกติให้ครบ18ด่าน ซึ่งต้องรอวันที่25นะ แล้วก็ เล่น stadium เนี่ยให้ชนะ30รอบ40รอบ50รอบ อันนี้คือให้ชนะนะ30รอบ ส่วนอันนั้นน่ะไอ้50รอบคือเล่นกี่รอบ เล่นแพ้ชนะให้ได้ยังไงก็ได้50รอบ แต่บังคับชนะ30แค่นั้นแหละ จริงๆผมก็อัพได้ครบหมดแล้วมั้งเนี่ย เหลือแต่เก็บไอเทม เดี๋ยวค่อยไปเก็บแล้วกัน ในเรื่องไอเทม A B C คุณต้องไปเก็บตามด่านเอานะ อย่างอันเนี้ยบอก drop A drop B ใช่ไหม แต่ C นี่ผมว่าน่าจะอยู่ part ที่2นะ น่าจะใช่มั้ง เดี๋ยวดูก่อน อยู่ที่ครึ่งหลังจริงด้วย เพราะฉะนั้นเราก็เก็บได้แค่ A กับ B นั่นแหละ ก็เดี๋ยวผมจะไปเก็บไอเทมนอกรอบแล้วกัน ส่วน บทด่านที่เหลือผมก็ปลดครบหมดแล้วเนาะ ก็ขออภัยแล้วกันที่ผมค่อนข้างจะ ไม่ปลดไปเลยทีเดียวก็ ผมก็ต้องลองหลายอย่างนะว่าทำไมมันปลดไม่ได้ เนาะ ก็ถ้าจะทำคลิปว่าปลดยังไงเนี่ยมันเป็นชั่วโมงเลยนะ ก็เลย ตัดสินใจว่าอ่ะ ถ้าปลดได้เมื่อไหร่ก็จะอัดคลิปนั่นแหละ ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ ก็ ขอจบการวิธีปลดด่านลับทั้งหมดนะ แล้วก็ ของช่วงแรกแล้วกัน แล้วก็ ขอให้ทุกคนสนุกกับอีเวนต์นี้นะ ไปละ ขอขอบคุณนะครับ